ไพ่คืนหลอน หลังอกหักอย่างเจ็บลึกบ๊อบ หนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจเดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัดเพียงลำพัง เพื่อหาที่พักใจ เขาเลือกพักในบ้านโฮมสเตย์กลางหมู่บ้านเงียบสงบ ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่ทำนา มีวิถีชีวิตเรียบง่าย ตกเย็นเจ้าของบ้านนำข้าวมื้อเย็นมาให้ พร้อมนั่งคุย ดื่มน้ำสมุนไพรพื้นบ้าน อย่างเป็นกันเอง คืนนั้นบ๊อบเข้านอนแต่หัวค่ำแต่กลางดึกเขาสะดุ้งตื่น เพราะปวดท้อง จึงลุกไปเข้าห้องน้ำที่อยู่นอกบ้าน เขาได้ยินเสียงคนตั้งวงพูดคุย หัวเราะกันในลานข้างบ้าน ด้วยความสงสัย เขาเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นกลุ่มชายชาวบ้านกำลังเล่นไพ่อยู่ พวกเขาส่งเสียงชวนบ๊อบ มานั่งด้วยกันสิหนุ่ม บ๊อบลังเล แต่จู่ๆก็เหมือนตัวเองถูกดึง ให้เข้าไปนั่งในวง โดยไม่อาจขัดขืนได้ ทุกคนชวนบ๊อบเล่นเกมด้วยกัน เกมที่เล่นคือการจับไพ่ใหญ่ เล็ก ใครได้ไพ่เล็กสุด จะต้องถูกลงโทษ ชายคนหนึ่งในวงเปิดไพ่เล็กสุด ทันใดนั้น ชายที่นั่งตรงข้ามก็จับแขนเขาหัก เสียงดังกรอบ ชายคนนั้น ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่คนอื่นๆกลับหัวเราะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ๊อบตกใจพยายามจะลุกหนี แต่ขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนถูกตรึงให้นั่งอยู่ต่อไป เกมดำเนินต่อ ชายอีกคนแพ้ เขาร้องขอชีวิต อย่า อย่าทำฉัน แต่คนที่นั่งข้างหลัง กลับชักมีด แล้วแทงเข้ากลางหลังเขา เสียงดังฉึก เลือดสาดกระเซ็น บ๊อบหัวใจจะวาย พยายามร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมา ชายคนที่นั่งข้างบ๊อบ หันมายื่นไพ่ให้เขา เปิดไพ่สิทธิ์ของแก บ๊อบมือสั่นหงายไพ่ เป็นไพ่ที่เล็กที่สุด ชายตรงข้ามลุกขึ้นยืน เงื้อมือสูงเตรียมจะฟันมีดใส่บ๊อบ อาร์คบ๊อบร้องสุดเสียง แล้วก็สะดุ้งตื่น หายใจหอบเหงื่อชุ่มตัว มันเป็นแค่ฝัน เช้าวันต่อมา ขณะนั่งกินข้าวที่ลานหน้าบ้าน บ๊อบมองไปยังลานโล่งที่เห็นคนตั้งวงเมื่อคืน แต่ตอนนี้ว่างเปล่า จึงถามเจ้าของบ้านว่า ตรงนั้น เคยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เจ้าของบ้านชะงัก สีหน้าเปลี่ยนรีบบอก ไม่มีนักไม่มีอะไรตรงนั้น แต่สายตาของเจ้าของบ้าน บอกเขาว่าไม่น่าจะจริง ซึ่งที่จริงแล้ว ในอดีตชาวบ้านที่นี่ เคยตั้งวงสังสรรค์กัน และเกิดทะเลาะฆ่ากันตาย ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ